ค่ะสวัสดีพี่ซูซี่จากพี่หมูค่ะ สวัสดีลาลำดวนคนงามของเอื้อยจากพี่ซูซี่ค่ะฝนตกที่หน้าต่างบ่ครับ คุณพี่สวัสดีป๋าดอนจากพี่วันค่ะสวัสดีจ้าวริศราจากแม่นิลินค่ะสวัสดีแม่นิลินจากพี่ซูซี่ค่ะ ป๊อกเด้ง สวัสดีค่ะคุณป๊อกเด้งยินดีต้อนรับนะคะศิษย์วัดเขาลมเย็น อีกนิดนึงจ้าเป็นกำลังใจให้นะคะอีกนิดเดียวก็จะได้แล้วเนาะพี่ทั้งสองคนนะคะ สวัสดีค่ะน้องลำดวนจากพี่ตุ๊กตานะคะโชติดาต่อไพศาลสวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตาจากพี่ลำดวนจันทสิงห์ค่ะ ค่ะตู้พรยินดีต้อนรับนะคะสวัสดีคุณวริศราจากพี่หมูค่ะ คุณสำริดสิงหาชาติก็มาส่งพลังบวกนะคะนะคะ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ บ้านใจฝนนะคะ เดี๋ยวเคลียร์ให้นะคะคุณปิยะ <laughs> พี่ลำดวนจะเคลียร์แล้วค่ะเจอกันที่บ้านน้องส้มนะคะขอต้อนรับค่ะ ฝนตกปอกแป๊กปอกแป๊กค่ะ มีคุณบัวล่าด้วยนะคะ คุณบัวล่าคุณคำพรค่ะน้องออนก็มาค่ะ พี่วิไลวันก็สวัสดีพ่อประเสริฐนะคะน้องออนมาส่งกำลังใจค่ะสวัสดีที่รักของหนูพี่แมวจากพี่ซูซี่โอ้ยหวานหวานอ่ะพี่ซูซี่ แจ้งนะพี่เอียดค่ะสวัสดีจากคุณชัยชัยสวัสดีพี่เอียดนะคะ สวัสดีคุณดวงใจอ๋อ พี่ลำดวนสวยไงพี่ลำดวนทำได้ <laughs> แบ่งมาทางนี้บ้างได้นะพี่ลำดวนวริศลาก็สวัสดีพี่ซูซี่หนีเที่ยวนะคะมีมีแต่ลูกสาวเนาะ เบาไปละบ่อ่า <laughs> ดีใจจนเก็บอาการไม่อยู่เลยจ้าเต้นหรือยังเต้นหรือยังพี่เต้นฉลองหรือยัง มีบ้างนะคะสวัสดีพี่ปีชา ไปรอนะคะคุณครูไปที่ บ้านน้องส้มได้เลยค่ะขอบคุณมาเป็นกำลังใจยายนีก็สวัสดีพี่ลำดวนนะคะของผู้แจ้งชำระแต่เงินยังไม่เข้าจ้าว้าว น้องปูได้กี่เหรียญนางคุณบัวล่าทักทายจากจังหวัดอะไรคะ ปีชาน้ำท่วมบ้านหรือเปล่าทางโน้นอ่ะ บ้านแม่นิรินน้องออนนะคะแล้วก็วันนั้นเข้าบ้านของคุณคำใบเนาะ สวัสดีแม่นิรินจากพี่ลำดวนจันทสิงห์ค่ะ จะย้ายเข้าบ้านก่อน สวัสดีค่ะพี่ซูซี่คนสวยยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีน้องภูไม่มี I don't have sexy พี่ ปีกปีกปีกโอ้เขาบอกให้เปิดอะไรเนี่ย สวัสดีครับยายอามจากพี่สละสวัสดีพี่สาวคนสวย พี่พัชรินนะคะสวัสดีจากน้องฟอก เด้งนะคะมาเจอฝนตก ก็เลยไม่ค่อยมาสวัสดีครับน้องส้มร้านวิวจากพี่ประหยัดค่ะร้านดอกไม้ค่อยจะเฮ็ดจังใด สวัสดีน้องภูมินจากพี่ลินค่ะสวัสดีคุณลำดวนจากป่าดอนค่ะ สวัสดีน้องส้มจ้าจากแม่นิลินเดี๋ยวใจเปลี่ยนที่ก่อน เพราะว่ามันเป็นหลังคาสองชั้นตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวใจย้ายแป๊บ วันนี้เหรียญเลียวไม่ขึ้นสักเซนเลย ถ้าเป็นคลิปที่แบบค่ะคุณครูและพี่ตุ๊กตา มาถึงบ้านใจ จัดส้มตำเลยค่ะแม่ตำส้มตำไว้ก็ จะร้อยยังไงก็ได้ดอกไม้ข่อย <laughs> ขอบใจหลายๆเด้อน้องส้มโอเคโอเคจัดเลยพี่ลำดวน คุณครูขาวันนี้พี่ลำดวนรถไฟชนกัน พี่ลำดวน พี่ลำดวนต้องไปดูของพี่หมูแล้วล่ะ กลัวชนกันนี่บ้านะคะสวัสดีพี่ปีชา ไปรอนะคะคุณครูไปที่ บ้านน้องส้มได้เลยค่ะขอบคุณน้องปู คุณยายนีขยันคนขยันและ มักมักมีสวัสดีสวัสดีอาจารย์นี่ ดีใจกับคนที่เงินเข้าบัญชีนะคะ สวัสดีคุณวิจิตรวงศาราจากน้องวิภารัตน์ค่ะหรือว่าน้องซอเค้กนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะตอนนี้ดีใจกับพี่วิไลวรรณสันทารุณัยค่ะ เบิกโอนเข้าบัญชีเรียบร้อยยายลำคาญผู้ไป คุยกันต่อที่บ้านน้องส้มได้เลยนะคะยายนี้สวัสดีพี่ลินค่ะสวัสดีคุณปีชาจากพี่กบค่ะไม่ทันเลย <laughs> บางทีก็อ่านข้ามต้องขออภัยนะคะสวัสดีแม่ใจใจคนสวยแวะมาส่งกำลังใจค่ะพี่ลำดวนพี่ลำดวนพี่ลำดวน วันนี้เหรียญเลียวไม่ขึ้นสักเซนเลย <laughs> ถ้าเป็นคลิปที่แบบรอบห้อง ทุกคนพี่เลยพี่วันพี่วิไลวันสันทารุณัยได้ฉลองอ่ะ เยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเยี่ยมมาก Future Open Future เปิดอนาคตเหรอ วิว เดี๋ยวจะย้ายมุมก่อนนะคะ เพราะว่าฝนตก รอบห้อง ทุกคนพี่เลยพี่วันพี่วิไลวันสันทารุณัยได้ฉลองอ่ะ เยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ใครเนาะ สวัสดีนะคะ ลงมาเม้นได้เลยนะคะยินดีต้อนรับนะคะมาทักอ่ะ จากพี่ รักนะแม่ขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย ไปเร็วมาเร็วเคมเร็วจังเลยอ่ะ ขอบค่ะสวัสดีคุณสำเร็จจากพี่ลินค่ะสวัสดีป่าดอนสวัสดีพี่หมูนะคะพี่ลำดวนครูอ่านข้ามเม้นหนูค่ะ สุกัญญาไม่มีคลื่นหรือเปล่าเนาะสุกัญญาไซ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มามาที่บ้านใจใจเนาะมาช่วยเม้นมาทักทายมาสวัสดีซึ่งกันและกันขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะ เผื่อเผื่อว่าปังเนาะเราไม่รู้ว่าคลิปไหนจะปังนะคะ สวัสดีค่ะน้องส้มมริวันบัวสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับน้องส้มนะคะเข้าสู่ เหมือนอยู่ในโรงเรียนเนี่ยไม่ได้สักคลิปเลยค่ะเออไม่ได้สักเซนเลย คือการ อ๋อแม่นิรินสวัสดีค่ะแม่นิรินทองคำยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีจ้าน้องออนจ๋า น้องอัมภัยค่ะสวัสดีค่ะน้องภูมินยินดีต้อนรับนะคะสวัสดี yes สวัสดีน้องลำดวนจากพี่ลินค่ะสวัสดีพี่แววตาจากคุณป้อค่ะสวัสดีแม่ลินจากน้องภูค่ะตั้งชื่อให้ใหม่อีกแล้ว สวัสดี ใจยังไม่ได้เข้าบ้านแม่นิรินเลยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขอเป็นกำลังใจให้เตะปี๊บข้ามเขาเลย สวัสดีน้องลำดวนจากพี่เอียดนะคะสวัสดีน้องลำดวนจากพี่อิสระค่ะขอบคุณสิบสี่คุณน้องส้มมากนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันบาทถ้วน ว้าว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 น้องปูอัมภัยชลาชิตยินดีต้อนรับค่ะ น้องปูได้ตั้งค่าไหม พี่เห็นหลายๆบ้านเขาได้ตั้งเพชรชมพูเนาะน้องปูอัมภัยชลาชิตยินดีต้อนรับค่ะ น้องปูได้ตั้งค่าไหม พี่เห็นหลายๆบ้านเขาได้ตั้งเพชรชมพูเนาะอีกค่ะ อ่าเพชรชมพูที่เราคุยกันเมื่อวานนะคะน้องส้มเครื่องมือมีใครได้หรือยัง บ้านเรามีใครป๊อกเด้งสวัสดีจากพ่อวิจิตรค่ะสวัสดีคุณวิจิตรจากพี่ซูซี่ค่ะเราเป็นคนรักเดียวใจเดียวใช่ไหมคะพี่ลำดวนคนสวยตอบมาแล้วดวงตา สวัสดีค่ะพี่หมูหมูจันยาเอี่ยมสะอาดยินดีต้อนรับนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยขอบคุณทุกคนนะคะที่ สวัสดีค่ะคุณป๊อกเด้งยินดีต้อนรับนะคะศิษย์วัดเขาลมเย็น อีกนิดนึงจ้าเป็นกำลังใจให้นะคะอีกนิดเดียวก็จะได้แล้วเนาะอยากเม้นได้จะดูหมอค่ะอยากดูหมอ สวัสดีคุณครู อยากให้พี่ไปก่อนที่เราจะนอนเนาะก็เปิดทิ้งไว้นาทีก็จะขึ้นเยอะถ้ามีคอมพิวเตอร์ก็ใช้คอมพิวเตอร์เปิดได้เลยค่ะ เปิดรันคลิปที่เราคุณน้องส้มมากนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันบาทถ้วน ว้าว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 ดีมากนะคะสวัสดีพี่ปีชา ไปรอนะคะ คุณครูไปที่บ้านน้องส้มได้เลยค่ะ ขอบคุณร้อยห้าร้อยหกร้อยประมาณนี้ เราไม่กล้าโชว์แล้ว เราได้นิดเดียว สวัสดีค่ะ พี่ประหยัดเข็มจรูนยินดีต้อนรับพี่ประหยัดนะคะ รอให้พี่ไปทันเลย <laughs> บางทีก็อ่านข้ามต้องขออภัยนะคะ สวัสดีแม่ใจใจคนสวยแวะมาส่งกำลังใจค่ะ พี่ลำดวน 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 เนาะ <laughs> Yes be not shama แต่สวัสดีค่ะภูมินจากคุณป๊อกค่ะ สวัสดีคุณชัยชัยจากน้องปุ๊ค่ะ Open Book ไม่เข้าใจด้วยวันนี้ คลิปพ่อย่างปลาดุกสองล้านแล้วค่ะ ใช่พี่ไปดู สุดยอดมาก ดีใจด้วยค่ะน้องส้มขอ เหลือนาทีเยอะเหรอคะครับผมจาก